โรคพืชที่พบและทำความเสียหายแก่นาข้าวของเกษตรกรอย่างรุนแรงได้แก่ โรคเมล็ดด่างข้าว โรคใบจุดสีน้ำตาล โรคใบขีดสีน้ำตาล โรคใบขีดแดง โรคกาบใบแห้ง และโรคดอกกระถิน จอยเทป ป้องกันกำจัดโรคข้าวด้วยการออกฤทธิ์ดูดซึมได้ดีเยี่ยม จอยเทปเป็นการทำงานที่ผสานกันอย่างลงตัวของสารป้องกันกำจัดเชื้อราทั้งสองชนิด โดยจะเข้าไปยับยั้งกระบวนการสร้างผนังเซลล์ของเชื้อราทำให้เชื้อราไม่สามารถสร้างเส้นใยเพื่อทำลายต้นข้าวได้ จอยเทปจึงหยุดการทำลายของโรคข้าวได้อย่างเฉียบพลัน กลไกการทำงานของจอยเทป หลังการพ่นจอยเทป สารจะดูดซึมเข้าสู่ต้นข้าวได้ทั้งทางรากและทางใบอย่างรวดเร็ว โดยเคลื่อนย้ายเข้าสู่ต้นข้าวผ่านทางผนังเซลล์ที่ผิวใบเข้าสู่ท่อน้ำ และกระจายไปทั่วทุกส่วนของต้นข้าวได้ดี โดยเฉพาะตรงส่วนยอดของต้นข้าวหรือส่วนต่างๆที่ถูกเชื้อราเข้าทำลาย จอยเทปจะเข้าไปทำลายโครงสร้างของเชื้อราทำให้เชื้อราไม่สามารถเจริญเติบโตได้จึงตายในที่สุด ไม่เพียงเท่านี้ จอยเทปยังทำหน้าที่ป้องกันเชื้อราไม่ให้เข้าทำลายต้นข้าวได้อีกต่อไป จอยเทปช่วยให้ต้นข้าวมีความสมบูรณ์แข็งแรงและเพิ่มผลผลิต จอยเทปทำให้ต้นข้าวไม่เป็นโรค ใบข้าวเขียวเข้มสมบูรณ์ใบไม่ผุ ได้ผลผลิตข้าวเพิ่มมากขึ้น เมล็ดข้าวแกร่งได้น้ำหนัก เมล็ดข้าวไม่ฉ่ำจึงสามารถเก็บเกี่ยวข้าวได้เร็วขึ้น 5-7 วัน จอยเทปมีคุณสมบัติพิเศษที่ดีและแตกต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นอย่างไร ดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว เคลื่อนย้ายได้ทั่วถึงทุกส่วน ป้องกันกำจัดโรคเมล็ดด่างได้ดีเยี่ยม ข้าวสวยเมล็ดใสไม่ฉ่ำ เก็บเกี่ยวได้ไวขายข้าวได้ราคา คำแนะนำในการใช้จอยเทป จอยเทป 1 ชุดพ่นได้ 8 ไร่ เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการป้องกันกำจัดโรคเมล็ดด่าง ควรพ่นจอยเทป 2 ครั้ง คือ ครั้งแรก ระยะข้าวตั้งท้อง และครั้งที่ 2 ระยะโผล่เพล หรือข้าวเริ่มออกรวง 5% อัตราและวิธีการใช้จอยเทปกับอุปกรณ์เครื่องพ่นแบบต่างๆ สำหรับเครื่องพ่นยนต์สะพายหลัง ใช้จอยอัตรา 30 ซีซี และเทปอัตรา 15 ซีซี ต่อน้ำ 1 หม้อเครื่อง พ่นให้ทั่วพื้นที่ 2 งาน สำหรับเครื่องพ่นลมสะพายหลัง ใช้จอยอัตรา 60 ซีซี และเทปอัตรา 30 ซีซี ต่อน้ำ 1 หม้อเครื่อง พ่นให้ทั่วพื้นที่ 1 ไร่ สำหรับเครื่องพ่นปั๊มลากสาย ใช้จอยอัตรา 200 ซีซี และเทปอัตรา 100 ซีซี ต่อน้ำ 200 ลิตร พ่นให้ทั่วพื้นที่ 3-4 ไร่ ขนาดบรรจุของจอยเทป 1 ชุด เหมาะสำหรับการผสมเพื่อฉีดพ่นในพื้นที่ 8 ไร่ จอยเทปสามารถป้องกันกำจัดโรคเชื้อราในนาข้าวอย่างได้ผล โดยเฉพาะ โรคเมล็ดด่างข้าว โรคใบจุดสีน้ำตาล โรคใบขีดสีน้ำตาล โรคใบขีดแดง โรคกาบใบแห้ง และโรคดอกกระถินเป็นต้น ข้าวสวย เมล็ดใส ไร้โรครา ด้วยจอยเทป ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทโซตัส